สำหรับชาวนิเทศจุฬาคุณคิดว่างานครบรอบ 50 ปีคณะ จัดไปเมื่อไหร่ ใช่งานโต๊ะควาย Back to the Future หรือเปล่า
รุ่นพี่ก็บอกว่าผมไม่ควรจะเป็นอาจารย์ พูดแสบๆก็คือ
หรืองานวิ่งเป็ดนิเทศฟันรัน นั่นก็ 50 ปีวิ่งทีหนึ่ง หรือจะงานคืนสู่เหย้าที่คณะเพิ่งจัดไป คำตอบคือ ไม่ใช่สักกะงาน เพราะเรายังไม่ได้จัด แต่เรากำลังจะจัด งานครบรอบ 50 ปีนิเทศศาสตร์จุฬาของจริง 50 ปี คุยผลัด 5x10 เสาร์ที่ 4 เดือน 7 ที่ใบหยกสกาย รายละเอียดรอกันอีกแป๊บ เพราะเราเปลี่ยนบ่อย ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันเองที่ Facebook นิเทศจุฬา 50 ปี